สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรแต้มรวมสามตัวบนแม่นๆนะครับ สูตรจะมีตัวเลขเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ และก็เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับเผื่อท่านใดสนใจอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางก็สามารถเข้ามารับชมได้นะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ สูตรไหนมันจะเข้าไม่เข้านี่ก็ไม่มีใครใครทราบเช่นกันนะครับต้องไปรอดูในช่วงเย็นถึงจะรู้นะครับ สูตรที่ลงให้ก็มีหลายสูตรเหลือเกินนะครับดังนั้นมันก็ย่อมจะมีสูตรที่เข้าและไม่เข้าปะปนกันไปนะครับ มาดูวิธีการคำนวณของสูตรนี้นะครับ จะใช้หลักร้อยบน บวกกันสองครั้งบวกหลักหน่วยล่างบวกหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวกร้อยหน้าครั้งที่สอง สองครั้งนะครับบวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง บวกร้อยท้ายครั้งที่สองบวกสิบท้ายครั้งที่สอง บวกหน่วยท้ายครั้งที่สอง สองครั้งนะครับบวกเก้าคงที่ ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับที่เป็นแต้มรวมนะครับมามาดูสถิติย้อนหลังที่ผมทำเอาไว้นะครับ งวดแรกนะครับสูตรนี้คำนวณได้เลขเก้านะครับแต้มรวมสามตัวบนนั่นก็หมายความว่าใช้หลักร้อยบวกหลักสิบและบวกหลักหน่วยนะครับอย่างงวดแรก ออกศูนย์ หก สาม ศูนย์บวกหกได้หก หกบวกสามได้เก้าแต้มเก้านะครับแต้มเก้าก็จะตรงกับตัวเลขที่คำนวณไว้พอดีนะครับถูก งวดแรกนะครับงวดถัดมา คำนวณได้เลขเจ็ด ผลรางวัลออกสามเก้าห้า สามตัวนี้บวกกันนะครับ ก็ได้สิบ สิบเจ็ดนะครับแต้มเจ็ดก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลขเก้าตัวเดียวนะครับแล้วผลรางวัล มันออก หกศูนย์สาม หกบวกศูนย์บวกสามได้เก้าแต้มเก้านะครับ ก็ถูก งวดถัดมาคำนวณได้เลขหนึ่งนะครับแล้วผลรางวัลออกหกสองหกนะครับหกบวกสองบวกหกนี่ก็ได้สิบสี่นะครับแต้มสี่ ก็ถูก งวดถัดมาคำนวณได้ แต้มสามนะครับ ผลรางวัลออกสี่แปดหนึ่งนะครับนี่สี่บวกแปดได้สิบสองบวกหนึ่งได้สิบสามแต้มสามก็เข้า งวดถัดมาคำนวณได้เลขสองนะครับตัวเดียว แล้วผลรางวัลออกห้าแปดเก้า ห้าเก้าแปดนะครับโทษทีห้าเก้าแปด ห้าบวกเก้าได้สิบสี่ สิบสี่บวกแปดนะครับได้ยี่สิบสองแต้มสอง ก็ถูก จนมาถึงงวดล่าสุด สูตรคำนวณได้เลขแปดตัวเดียว แล้วเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งงวดล่าสุดออกหนึ่งหนึ่งหก นี่นะครับหลักร้อยเลขหนึ่งหลักสิบเลขหนึ่งบวกกันได้สอง สองบวกหกจะได้แปดแต่แปดแต้มนะครับ ก็ถูก สถิติย้อนหลังทำให้ดูเนี่ยมันก็เข้าดีทุกงวดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดงวดนะครับ และแนวทางในวันนี้นะครับไม่รู้มันจะเข้าแบบนี้หรือเปล่านะมาคำนวณตัวเลขว่าจะได้เลขอะไรนะครับ สูตรจะใช้หลักร้อยบนบวกกันสองครั้งนะครับ ดังนั้นหนึ่งบวกหนึ่งนี้ได้สอง บวกหลักหน่วยล่างเลขเจ็ด บวกหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งเลขศูนย์ บวกร้อยหน้าครั้งที่สองสองครั้งเจ็ดเจ็ดสิบสี่ บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งแปดแปดสิบหก บวกร้อยท้ายครั้งที่สองเลขหก บวกสิบท้ายครั้งที่สองเลขสาม บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองสองครั้งสี่บวกสี่ได้แปด สูตรจะบวกเก้า บวกเก้าคงที่ สองบวกเจ็ดได้เก้า เก้าบวกสิบสี่ได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหกได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าเป็นสามเก้า สามสิบเก้าบวกหกสี่ห้า สี่สิบห้าบวกสามสี่แปด สี่แปดบวกแปดห้าหก ห้าสิบหก บวกเก้าครับได้หกสิบห้าครับ ได้เลขห้านะครับ ดังนั้นแนวทางแต้มรวมงวดใหม่ในวันนี้คำนวณได้เลขห้า จะมาหรือไม่ช่วงเย็นถึงจะรู้คำตอบนะครับ ถ้าเราเอาไปเทียบกันกับ สามตัวบนที่ผมลงให้อะมาดูในชุดสามตัวบนยี่สิบเจ็ดชุดตรงก็ได้นะครับ สามตัวบนยี่สิบเจ็ดชุดตรงนะครับ ดังนั้นตำแหน่งสามตำแหน่งนี้นะครับ ร้อยบวกสิบ บวกหน่วย จะต้องได้เท่ากับ ห้านะครับ จะต้องได้เท่ากับห้านะครับ เอาหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบวกกัน มันจะต้องได้แต้มห้านะครับ เรามาดูชุดเน้น ห้า สอง แปด แต้มห้านะครับ สองบวกแปดได้สิบ บวกห้าได้สิบห้า ห้า หนึ่ง เก้า ก็แต้มห้านะครับ หนึ่งบวกเก้าได้สิบ สิบบวกห้าได้สิบห้านะครับ แต้มห้า อันนี้ไม่ได้นะครับ ห้า สอง สี่ นี่ สี่ หก ห้า สิบเอ็ด ไม่ได้ หก เก้า หกบวกเก้าได้สิบ สิบห้า ยี่สิบ อันนี้ไม่ได้นะครับ ห้า หก สี่ อันนี้ก็แต้มห้า อ่า เดี๋ยวผมเขียนไว้ตรงนี้แล้วกัน แต้มห้า แต้มห้าเนี่ยนะครับ ไล่จากตรงนี้เลยนะ มีห้าหนึ่งเก้า ห้าหนึ่งเก้าเนี่ยมันบวกกันก็ได้สิบห้านะครับ ห้าสองแปด ห้าสองแปด ห้าหกสี่ ห้าหกสี่ หกหนึ่งแปด หกแปดสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งสิบห้านะครับ หกหนึ่งแปด ไม่มี สิบ สิบเอ็ด หมายเลขเจ็ด เจ็ดสองแปดนี่มันแต้มเจ็ดนะครับ เจ็ดสองสี่ เจ็ดหกสิบสาม เจ็ดหกสี่ก็แต้มเจ็ด อืมไม่มีนะครับ หลักร้อยที่เป็นเลขเจ็ดไม่มีแต้มห้านะ ไม่มีนะครับ หลักร้อยที่เป็นเลขเจ็ดไม่มีแต้มห้าแม้แต่ตัวเดียว ดังนั้น จะมีแต่หลักร้อยที่เป็นเลขห้าเยอะที่สุด หลักร้อยที่เป็นเลขหกมีแค่ตัวเดียว ตัวที่น่าสนใจอยู่สามชุดแรกนะครับ มีห้าหนึ่งเก้า ห้าสองแปด ห้าหกสี่ นะครับหกสี่ก็สวยนะนะครับ หกสี่ก็สวย เพราะว่าแต้มรวมนะมันแต้มรวมสองตัวบนมันจะได้แต้มศูนย์นะครับ แต้มรวมสองตัวบนได้แต้มศูนย์ดังนั้นจะมีหนึ่งเก้า สองแปด สี่หก หนึ่งเก้า สอง สองแปด สี่หกนี่ หนึ่งเก้า สองแปด สี่หก ครบหมดเลยนะครับมีหนึ่งแปดตัวเดียวที่ไม่เข้านะครับ หนึ่งแปดมันได้แต้มเก้าเห็นไหมครับหนึ่งแปดมันได้แต้มเก้าดังนั้น ในชุดสามตัวนะครับมีอยู่สามชุดเท่านั้นที่มีโอกาส ที่จะมาในงวดนี้นะแต่ก็ไม่รู้จะจริงไหมนะครับ ถ้าสูตรแต้มรวมมันหลุดมันก็อาจจะเป็นเลขอื่นได้เช่นกันนะครับอันนี้ผมคิดว่าถ้าห้ามานะครับถ้าห้าแต้มแต้มรวมสามตัวบนมา และแต้มรวมสองตัวบนเป็นแต้มศูนย์นะครับ สามชุดนี้ คือตัวเลขที่เด่นที่สุดนะครับ ห้าหนึ่งเก้า ห้าสองแปด ห้าหกสี่ นะครับ เออวันก่อนผม ไปคำชะโนดมาก็ จุดธูปมาลืมบอกท่านผู้ชมนะ เลขที่ ผมจุดมานะครับ ที่จุดมาจากคำชะโนดนะครับ คือสาม สี่หกอันนี้คือผม จุดมาจากที่คำชะโนดเมื่อ หลายวันที่ผ่านมาที่ผมไปไหว้นะครับ นี่ได้สามสี่หกนะครับ หรือมันจะเป็นหกสี่ก็ไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ จุดตรงนี้นะเดี๋ยวผมจุดตรงตรงหน้าตรงนี้นะครับ ที่ไปไหว้ที่คำชะโนดมานะครับ ผมไปจุดตรงนี้ ได้มา สาม สี่หก เลขที่จุด คือสามสี่หก แต่ก็ ไม่รู้ จะมาหรือเปล่านะครับ ก็ ลองพิจารณาดูนะครับอันนี้ผมคำนวณไปตามสูตรนะครับ ถ้าสูตรแต้มรวมสามตัวบนมาตามนี้ ก็เด่นสุดแล้วในนี้นะครับสามตัวบนยี่สิบเจ็ดชุดตรงสูตรเก่า มีห้าหนึ่งเก้า ห้าสองแปด ห้าหกสี่ อ่ามีอยู่สามชุดนี้เท่านั้นที่เด่น ขอให้มานะขอให้มานะช่วงเย็น เดี๋ยวเราค่อยมารอลุ้นกันนะครับ ว่าจะมาตามที่ผมวิเคราะห์ไว้หรือไม่นะครับวันนี้ก็อยากให้ทุกท่านโชคดีนะครับซื้อสลากใบไหนไว้ก็ขอให้ตรงกับรางวัลที่ออกนะครับ จะรางวัลไหนก็ได้นะครับขอให้ถูกนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ